เอา ยายเจ้าสิไปไส
โอ้ย ว่าสิไปปลูกของ ปลูกมะเขือ เจ้ามานั่งหยังนี่
โอ้ย ข้อยก็นั่งรับลมซื่อๆ นี่ล่ะ เออ ยาย ข้อยมีเรื่องสิขอร้องเจ้าจักอย่างได้บ่
มีเรื่องอีหยังพ่อใหญ่
สมมุติว่าเนาะ คันข้อยบ่ยัง บ่ใหญ่บ่ยัง คันข้อยเป็นหยังไปนี่ ข้อยขอร้องเจ้า ไปแต่งงานกับหมู่ข้อยได้บ่
ไปแต่งงานกับหมู่เจ้า
เออ
พ่อใหญ่ คันว่าเจ้าเป็นอีหยังไปนะพ่อใหญ่ ข้อยบอกตรงๆ เด้ ข้อยบ่อยากมีผู้ใหม่เด้พ่อใหญ่ ข้อยอยากหยุด ข้อยบ่อยากวุ่นวายกับไผอีกแล้ว มีแต่เจ้าข้อยก็ปวดหัวเลยนะพ่อใหญ่
โอ้ย นั่นล่ะ ถือว่าข้อยขอร้อง
เอา
ข้อยขอร้องเฮ็ดให้ข้อยแหน่ คันข้อยบ่อยู่บ่ยังนั่นน่ะ
พ่อใหญ่ เจ้าสิมาขอร้องข้อยอีหยัง หมู่เจ้าคนนี้นี่ ข้อยเห็นพวกเจ้านี่ เวลากินเหล้ากินหยังนำกัน พ่อใหญ่ ข้อยเห็นพวกเจ้าผิดเถียงกัน บางเทื่อหั้นก็แบบจนสิตีสิฆ่ากันพุ้น บ่แม่นบ่ พ่อใหญ่ เจ้าสิมาให้ข้อยไปแต่งจั่งใด
เออ นั่นล่ะ ก็ย้อนสาเหตุนี่ล่ะ สาเหตุที่ว่าข้อยกับมันบ่ถืกกันนี่ล่ะ
เอ้า
ข้อยก็เลยอยากให้เจ้าอะไปแต่งกับมัน
เออ
มันสิได้เป็นทุกข์ตลอดชีวิต คือจั่งข้อยอยู่กับเจ้าตอนนี้นั่นล่ะ
คือจั่งเจ้าอยู่กับข้อยตอนนี้
เออ
ว้าย เว้าแบบนี้ แสดงว่าเจ้าอยากตุยตั๊วนี่
จ้ะ
ฮะ เจ้าอยากตุยแม่นบ่ ข้อยถามเจ้าแหน่
อันข้อยขอร้องซื่อ
ยังบ่ทันถึงเวลา เอาก่อนก็ได้เด้
มื้อนี้ข้อยสิไปปลูกผัก
ฟ้าวตุยแล้วสิไปอยู่ให้ดอก
ข้อยสิไปปลูกผักปลูกหญ้าแทน
เว้าอยู่นี่เจ้าอยู่กับข้อยจะเป็นทุกข์
ข้อยไปปลูกผักปลูกหญ้าแทนก่อนเด้อ
จะเป็นทุกข์แฮงบ่ จะอยู่กับข้อยเดียวดีนี่
อันเจ้าก็คิดเบิ่งเอาไปแล้ว
ว้าย โอ้ สังกาว่าแท้